คุณแม่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม นะครับเอ่อขออนุญาตเรียนถามเรื่องอายุก่อนครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าปี
ค่ะ
นะครับมีบุตรกี่คนครับ
อ่าสองคน
มีสองคนนะฮะปัญหาข้อเข่าเสื่อมเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วอาการเป็นยังไงครับ
ประมาณเมื่อประมาณเมื่อหกหกเดือนที่แล้วนะคะ
ประมาณหกเดือนที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ มันมีอาการปวดข้อเข่าด้านซ้ายแล้วก็ข้อพับด้านซ้ายอะค่ะคือพอเริ่มปวดก็เริ่มรักษาทางแพทย์ก่อน ทีนี้เริ่มไม่ดีขึ้นก็เลยลองข้อมูล search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนาะ
ครับ
ใส่ข้อมูลเข้าไปว่าเรามีอาการอย่างเนี้ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
เพราะว่า
ครับ
<laughs> ทีนี้พอ search เข้าไปในข้อมูลเราฝากข้อมูลเข้าไปน้องเขาโทรกลับมาก็เล่าอาการ
ครับ
แล้วก็เลยสั่งสั่งบิมเลย
อ๋อคือพอเข้าไปใน Google Search ข้อมูลดูว่าพอปวดเข่าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วไปเจอเว็บไซต์ของที่นี่
บิมค่ะ
อ๋อของบิม
ค่ะ
นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าอ่าให้ลองทานนี้นี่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 ดู
ก็สั่งเลยค่ะ
ก็เลยสั่งเลย
สั่งเลยเพราะอยากลอง
ไม่ไตร่ตรองไม่พิจารณาอะไรก่อนเลย
อ๋อคิดมานานแล้วค่ะเพราะดู ติดตามรายการโทรทัศน์สุขและสวยอะไรเงี้ยดูมาตลอดศึกษาข้อมูลตลอดอะค่ะ
อ๋ออ่าฮะ ก็คือได้ชมรายการของเราอยู่บ้างนะครับ
เขาก็ศึกษาอยู่แล้วแบบอยากดูอยากรู้แล้วก็คือ
อืม
ก่อนจะกินต้องเราต้องศึกษาก่อนนะคะ
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับถ้าเกิดก่อนที่จะเอ่อรับประทานผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะครับควรจะศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณหมอตอนที่เอ่อคุณแม่ไปหาคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรไหมฮะ
ก็ทีแรกหมอก็คิดว่าเอ๊ะมันใช่เข่าเสื่อมไหมหรือเป็นโรคที่ว่า เส้นเลือดกดทับหรือเปล่า คุณหมอก็ลองให้ทานยาน่ะมันไม่ตอบโจทย์อ่ะ
อืม คือคุณหมอยังไม่ฟันธงไปว่าเป็นอะไร
ใช่ แต่ก็ศึกษาอยู่แล้วตอนหลังคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมงั้นคุณไปกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ย
อือหืออาจารย์อภัยครับกรณีของของคุณพัชราภรณ์เนี่ยคือผมเชื่อว่าคล้ายๆของหลายๆท่านด้วยกันโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีด้วยนะครับจะมีอยู่ดีก็ปวดอยู่ดีก็เจ็บขึ้นมามันจะมีสามสี่อาการที่พอจะ คร่าวๆวินิจฉัยคร่าวๆได้ไหมว่าเป็นอะไรได้บ้าง
เอ่อคือจริงๆเนี่ยนะคะถ้าปวดเข่าเนี่ยมันก็มีสองอย่าง
ครับ
ถ้าไม่ข้อเข่าเสื่อมมันก็คือมีอักเสบ
อืม
เอ่อข้อเข่าเสื่อมไม่จำเป็นต้องอักเสบ
ครับ
นะคะเอ่อแต่ว่ามันอาจจะไม่ปวดเลยก็ได้หรือว่าปวด
อืม
ซึ่งถ้าถามว่าสาเหตุมาจากอะไร อันแรกอย่างที่คุณพัชราพรบอกก็อายุนะคะเพราะอายุสำหรับผู้หญิงอะนะคะวัยที่เริ่มหมดประจำเดือนเนี่ยอาการมันก็จะเริ่มแล้วล่ะ
ครับ อ่าฮะ
ไม่ว่าตรงกระดูกผิวข้อหรือกระดูกแข็ง
ครับ
นะฮะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ย เอ่อ โดยปกติถ้าถ้าเราระวังเอาไว้ก่อน มันก็จะดี
อืม
นะฮะถ้าเรารอไปรอไปจนกระทั่งมันปวดขึ้นมา
อืม
อย่างเงี้ยมันก็ต้องหาทางแก้ไขกันนะฮะ
คือถ้าข้อเข่าเสื่อมแล้วปวดเป็นสัญญาณที่ดีว่าควรจะรักษา
เอ่อ
ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเสื่อมแต่ไม่ไม่อักเสบไม่ปวดเลยนี่
คือบางที นะคะอันเนี้ยคืออันตราย
อ่า
คืออันตรายเพราะว่าบางคนก็เป็นแบบพิการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันแบ่บกระดูกผิวข้อหมดไปเลยแล้วมันถึงปวดอะไรอย่างเงี้ย
ใช ครับและอย่างบางหลาย
กระดูกไปสีกันแล้วถึงปวด
หลายคนที่เข้าใจอย่างอย่างที่คุณพิชาพรเข้าใจเส้นเอ็นกดทับหรือว่าเส้นพลิกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆถ้ามีอาการปวดอะไรขึ้นมาเนี่ยควรจะไปหาแพทย์ก่อน
ครับ
เพื่อ วินิจฉัยให้ถูกต้องว่าเป็นอะไร
อืมพอได้ลองทานบิม สูตรสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูทานยังไงครับ
อ๋อสามวันแรกนะคะเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะสามวัน
อ่า
พอเริ่มวันที่สี่เราก็เริ่มสตาร์ทสองเม็ดเนาะ
ครับ
แล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดพอตื่นมาตอนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันปวดขึ้น
ก่อนอื่นผมถามคุณพัชรพรนิดนึง ตอนที่เข้ามาใช้สีชมพู เราใช้ยาอยู่ไหม
อ๋อก่อนหน้านั้นน่ะใช้ยาค่ะยาแก้ปวดแล้วก็ยาคลายเส้นก่อนนอนนะคะ
อ่าฮะแล้วพอกลับมาใช้เข้ามาใช้สีชมพูเราลดยาไหม
ไม่ลดค่ะเลิกเลยค่ะ
เลิกเลยใช่ไหมฮะนี่คือเหตุเกิดที่เกิดขึ้น
อ๋อพอทานบิมปุ๊บยาหมอหยุดเลย
ค่ะเพราะว่าสามวันแรกนี้ตอบโจทย์เลยว่าหนึ่งเอ๊ะคุณภาพชีวิตเรากลับขึ้นมาแล้วอะ
อ๋อสามวันแรกก็ดีเลยเหรอ
ดีเลยค่ะเหมือนมหัศจรรย์นะคะจริงๆแล้วอะ
คือสาเหตุที่สามวันแรกนะฮะยังดีอยู่
อืม ครับ
เป็นเพราะว่ายามันยังออกฤทธิ์อยู่มันยังฤทธิ์ของยามันยังเหลืออยู่นะครับ
อืม
พอฤทธิ์ของยาหายไปหลังจากสามวัน ไอ้ของเรามันไม่ฉมังเหมือนกับยานะครับเราเราต้องไปสร้างร่างกายให้มาจัดการกับมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นสาเหตุที่เราปวดนะในในช่วงแรกก็เนื่องจากการลดยาลงอย่างกระทันหันนั่นเองครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ทีนี้บางท่านไม่เคยใช้ยาเลยก็เกิดอาการอย่างนี้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องต้องตอบแนะนำก่อนตอนนี้ก่อนว่าถ้ามีอาการปวดแล้วก็ยายาแก้ปวดอยู่นะครับเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่าไปลดยาแก้ปวดทันทีใช้คู่กันไปก่อนนะครับสักสามวันเจ็ดวันหรือสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็อาการดีขึ้นแล้วค่อยๆลดยานะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ สำหรับบางรายแม้ว่าไม่ได้ใช้ยาอยู่ ก็ตาม
อืม
แล้วก็กินของเราปุ๊บมันปวดมากขึ้น นะฮะเม็ดเดียวก็ปวดมากขึ้นนะ
ครับ
บางรายก็เจอนะครับโดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุเราก็เคยเจอแบบนี้สาเหตุก็เพราะว่าในร่างกายของคนเนี่ยทุกคนไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
บางคนจะมีการต่อต่อต้านมีการปรับในร่างกายนี่ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี่ยปรับยังไงไม่เหมือนกันอย่างไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราวัด
อืม
อาการที่เกิดขึ้นในวันที่สิบห้า
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งถึงสิบสี่เกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ เพราะว่าในแคปซูลเนี่ยมันประกอบไปด้วยสารที่เราสกัดได้จากผลไม้ถึง ผลไม้ผักผลไม้ทั้งห้าชนิด
ครับ
แล้วก็ประกอบด้วยสารอยู่ในนั้นอ่ะมันมีเป็นเป็นพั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 นสาร
อ่า
มันกำลังทำอะไรกับร่างกายปรับอยู่นั่นแหละนะฮะปรับจนกระทั่งในที่สุดวันที่สิบห้าเนี่ยมันถึงลด
ครับ ออกผล
อาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
อืม
ในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองมันอาจจะมีการสร้าง ไอ้บางตัวเพิ่มขึ้นมาอาจจะทำให้เจ็บมากขึ้นก็ได้แต่บางคนก็จะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ก็ต้องเรียนว่าเราก็ไม่ใช่เป็นปราชญ์ที่ไปรู้กันหมดนะเราก็ดูแต่ว่าเมื่อกินสี่แคปซูลต่อวันแล้ววัดเลือดออกมาในวันที่สิบห้า
ครับ อือฮึ ครับ
มันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้ววันที่สิบห้าเนี่ยสิ่งที่เรามีก็คืออย่างนี้นะครับ คนที่มีปัญหาข้อเสื่อม
ครับ
เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองนะฮะแพ้ภูมิตัวเองเนื่องจากร่างกายมีเม็ดเลือดขาวซึ่งหลั่งสาร จริงๆจริงๆแล้วสารสารที่หลั่งเนี่ยเป็นสารที่ทำให้ร่างกายต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอยู่แล้ว
เป็นธรรมชาติของร่างกายอยู่แล้ว
ครับ แต่ถ้ามีมากเกินไปมันก็โจมตีตัวเราเอง
อืม
นะโจมตีเราเองก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับที่เรียกว่า
ครับ
autoimmune นะครับทีนี้ตัวที่สร้างมากไปในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้หรือว่าอาการเหล่านี้ก็คือว่ามีที่ลูกศรชี้นะครับก็คือ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากเกินไปแล้วมากเกินไปมันก็ไปโจมตีที่ข้อเข่าของเราก็ทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับ
อืม ปวด
ปวดนะเราจะเห็นว่า ถ้าหากว่ามันมีมากเกินไปแล้วเกิดอาการปวดถ้าหากเรามาลดลงไปจนกระทั่งปกติ
ครับ
อาการของเราก็จะดีขึ้น ในการใช้ แคปซูลนี้สี่แคปซูลต่อวันแล้วให้กิน คู่กับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกินแคปซูลแป้ง เราจะได้ผลจากการวัด สิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาอย่างนี้นะครับ ไอสารสามตัวเจ้าปัญหานี่แหละนะครับถ้าเรามาแสดงออกมาให้เด่นชัดไปเลยนะครับ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด จากคนที่กินแคปซูลแป้งมันเป็นอย่างนี้ขณะนี้นะครับวัดระดับได้แต่กินแคปซูลสีชมพูวัดแล้วมันได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ นะฮะเพราะฉะนั้นไอสารสามตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบมันลดลงนะครับแม้ในคนปกติก็ตามถ้าคนที่ไม่ปกติมีอาการอักเสบอยู่มันก็จะลดลงมากกว่านี้เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ปรับระดับภูมิคุ้มกันของเราซึ่งมีการหลั่งสารสามตัวนี้มากไปให้มันหลั่งให้สมดุลนะครับและอาการนั้นเราก็จะหายไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วเพราะเหตุใดนะฮะสารสามตัวนี้ลดลงนะครับอาการอื่นๆก็จะลดลงไปด้วยซึ่งสาเหตุก็เพราะว่ามันเป็นต้นตอเดียวกันนะฮะ
อืม
ที่ตามมาก็คือว่า แล้วเมื่อมันหายแล้วทำไมมันมันหายไปเรื่อยๆไม่เห็นกลับมาเลยถ้าเรากินต่อไปเรื่อยๆนะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าที่เราสกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละ
อืม
มันมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน นะสร้างมวลกระดูกอ่อนซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆฟองน้ำ ซึ่งอยู่เป็นตัวรองรับข้อกระดูกสองชิ้นซึ่งขัดกันอยู่ซึ่งทำให้เรากระปวดนะครับเมื่อมีฟองน้ำสร้างขึ้นมานะครับอาการปวดนั้นก็หายไป
กระดูก ครับ
นี้ถามว่าแล้วเรากินต่อเนื่องสีชมพูไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆใช่ไหม
ได้ไหม
ก็ตรงคงต้องกินต่อไประยะหนึ่งนะฮะนะก็จนกระทั่งสร้างชัดเจนแล้วเราก็ค่อยๆลดลงมานะครับ
ครับ
เอ่อเนื่องจากว่าเมื่อกี้บอกว่าเราเลยวัยเราเลยวัยจะสร้างเรามีวัยเสื่อมมากกว่าวัยสร้างแล้ว
ครับ
คือเลยเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อยนะฮะนะก็ก็เพราะฉะนั้นก็ข้อเข่ามันก็จะเสื่อมนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามสร้างมันขึ้นมานะครับ
<laughs> ครับ
ทีนี้ สร้างมันขึ้นมาก็ว่าเรากินต่อเนื่องไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็ไม่จำเป็นจะต้องกินสี่เม็ดต่อวันอีกแล้วก็กินให้ลดน้อยลงนะครับ
อืม
ให้พอเพียงกับความต้องการของเราร่างกายของเราแล้วสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนจากสีชมพูไปเป็นตัวสีเขียวซะ
ครับ
เพราะอาการอักเสบมันหายไปละ
อืม
สีชมพูจัดการแล้วแต่ กระมวลกระดูกเรายังต้องการสร้างอยู่ สีเขียวมันจะสร้างมวลกระดูกต่อให้เราได้
ครับ เข้ามาชด
แล้วมันก็ยังสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราด้วยเวลาเกิดสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเป็นหวัดเป็น เอช วัน เอ็น วัน เข้ามาเราจะไม่ค่อยเป็น นะครับเพราะฉะนั้นก็คือทำให้ภูมิต้านทานของเราในร่างกายมีมีมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมร่างกายของเราอยู่ก็อยู่ร้อยปีอย่างมีความสุขนะนะอย่างครับ
อ่า ก็เป็นความรู้ให้กับผู้สูงอายุหลายๆท่านด้วยกันนะครับผู้อาวุโสหลายท่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของข้อเสื่อมข้ออักเสบอยู่แล้วนะครับแล้วเหตุผลนี้ใช่ไหมฮะจากการที่เราได้รับประทานแล้วก็
ครับ
ส่งต่อให้ลูกสาวได้ทาน
คือพอได้รับประทานแล้วตัวเองดีขึ้นนะคะก็เลยแนะนำลูกลูกสาวเนี่ยก็ต้องไปหาหมอทุกเดือนเรื่องปวดท้องเมนมีซีสต์ที่เต้านม
อืม ไปหาทุกเดือนเลยเหรอฮะ
ต้องไปบ่อยต้องไปอัลตราซาวด์ไปนัดในนี้สงสารลูกว่าหนึ่งลูกก็รู้สึกว่าเพลียขึ้นเรื่อยๆก็เลยแนะนำว่าหนูลองกินสิลูก
อืม